แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตคนละครึ่งเฟสสามมาแน่นอน หลังกระทรวงการคลังอุดช่องทุจริตร้านค้าร่วมมาตรการนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ คนละครึ่งเฟสสามมาแน่นอน แต่ขอเวลากระทรวงการคลังแก้ปัญหาทุจริตร้านค้าร่วมมาตรการก่อน พร้อมประเมินผลภาพรวมโครงการเราชนะคนละครึ่งเฟสสองเราเที่ยวด้วยกันต่อระบบเศรษฐกิจไตรมาสสองนะคะ ล่าสุดนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงการดำเนินโครงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างคนละครึ่งเฟสสาม หลังจากโครงการคนละครึ่งเฟสสองจะสิ้นสุดระยะเวลาโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะว่าอยากจะจัดการเรื่องร้านค้าทุจริตให้เรียบร้อยก่อน โดยตอนนี้มีร้านค้าที่ถูกดำเนินคดีและถูกจับตาจากภาครัฐที่ส่อจะเกิดการทุจริตอยู่จำนวนหลายร้อยล้านค้า ซึ่งในเรื่องนี้กระทรวงการคลังอยากจะหาวิธีทำให้รัดกุมมากขึ้นก่อนจะเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งในระยะที่สามต่อไป นอกจากนี้นะคะกระทรวงการคลังจะต้องดูตัวเลขการบริโภคการใช้จ่ายไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสอง ประกอบด้วยจากมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆออกมาอาทิคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันเราชนะ เป็นต้นโดยรัฐบาลจะมีการประเมินผลแยกแต่ละโครงการ เนื่องจากบางโครงการมีวิธีการใช้เงินต่างกันและประเมินผลลัพธ์รวมทุกโครงการด้วยว่าส่งผลต่อภาคเศรษฐกิจมากน้อยเพียงใดนะคะ วิธีการใช้เงินในโครงการคนละครึ่งและเราชนะมีความแตกต่างกันโดยกรณี โครงการเราชนะรัฐบาลจะโอนเงินให้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งส่วนมากประชาชนจะใช้จ่ายกับร้านธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าโชห่วยแต่ถ้าเป็นคนละครึ่งประชาชนจะใช้จ่ายร้านค้าที่ขายอาหารและเครื่องดื่มเป็นหลัก เพราะส่วนมากมักจะไปกันเป็นกลุ่มที่จะสามารถแชร์กันได้ และสำหรับวงเงินที่จะนำมาใช้ในการดำเนินโครงการคนละครึ่งเฟสสามนั้น ยังมีงบประมาณเหลืออยู่เพียงพอที่จะใช้ดำเนินโครงการได้ โดยกระทรวงการคลังจะโยกงบจากพระราชกำหนดหรือพรกเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท ในส่วนของงบฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งเหลือประมาณ สองแสนล้านบาทมาใส่ในแผนเยียวยาผลกระทบโควิด สิบเก้า เพื่อดำเนินการในโครงการนี้ในช่วงไตรมาสสามนะคะ ก่อนจะออกโครงการใหม่จะต้องมีการประเมินให้รอบคอบกว่าโครงการที่แล้ว ขอให้รอนิดนึง เพราะอยากให้โครงการรัฐสิ้นสุดทุกโครงการก่อน เพื่อจะได้มีมาตรการที่ออกไปดีต่อเศรษฐกิจหรือไม่ แต่มันมีผลแน่นอนและประชาชนทั่วไปที่มีเสียงเรียกร้องมาจำนวนมาก แต่ตอนนี้ยังติดตรงที่ยังมีคนใช้มาตรการรัฐเอาเปรียบคนอื่น มันเสียความรู้สึกจึงต้องทำให้รัดกุมมากขึ้น เพราะคนส่วนใหญ่ชอบและอยากให้เกิด แต่มีคนส่วนน้อยเขามาเอาเปรียบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงมาตรการคนละครึ่งเฟสสามนะคะ โดยทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ เพื่อประเมินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ และหนึ่งในนั้นนายสุพัฒนพงษ์กล่าวว่าได้รายงานให้นายกรัฐมนตรีทราบผลของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งมาตรการภาครัฐช่วงที่ผ่านมาเพิ่มการหมุนเวียนของเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจ โดยเฉพาะหมุนเวียนผ่านร้านค้าได้ดี โดยภาพรวมของเศรษฐกิจมีความเชื่อมั่นฟื้นขึ้น ตั้งแต่ทยอยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีสั่งการให้หน่วยงานเศรษฐกิจพิจารณาต่ออายุ มาตรการที่จะช่วยการบริโภคและการท่องเที่ยวในประเทศในช่วงครึ่งปีหลัง เพื่อให้ต่อเนื่องจากช่วงมาตรการที่จะหมดอายุ ซึ่งมาตรการที่คาดว่าจะต่ออายุได้แน่นอนก็คือมาตรการคนละครึ่ง มาตรการเราเที่ยวด้วยกัน ซึ่งทั้งสองโครงการจะต่ออายุในเฟสที่สาม โดยโครงการคนละครึ่งต่ออายุใช้ เพราะใช้เงินไม่มากและจะใช้ได้ในช่วงมิถุนายนนี้นะคะส่วนมาตรการเราเที่ยวด้วยกันระยะที่สามจะเสนอศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ อัปเดตล่าสุด ยี่สิบสี่ มีนาคมนะคะ